พาณิชย์เซราะสะเร็นมาแล้วค่ะ
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ผ้าไหมงามประคำสวย
ร่ำรวยปราสาท
ผักกาดหวานข้าวสารหอม
งามเพราะวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนกับน้องก้อย
และน้องไหม
กับรายการ
พาณิชย์เซราะสะเร็นวันนี้เป็น EP แรกของพวกเรา จากเมื่อต้นรายการความขวัญของจังหวัดสุรินทร์ถ้าพูดในเรื่องสินค้าดีสินค้าเด่นของจังหวัดสุรินทร์จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์
เดี๋ยววันนี้พวกเรานะคะจะพาไปพบกับคุณแม่สมใจ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มผ้าไหมมัดหมี่ย้อมไม้เก้ามงคลหมักโคลนใต้ดอกบัวตำบลจารพัตอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยวไปพบกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม้เก้ามงคลตั้ง9อย่างหรือ9ชนิดนั่นเองก็มี1แก่นขนุนผู้สวมใส่จะมีแต่คนหนุนหน้าหนุนหลัง 2มะขามผู้สวมใส่จะมีแต่คนเกรงขาม 3คูณผู้สวมใส่ก็จะมีแต่คนค้ำคูณแล้วก็เปลือกมะยมผู้สวมใส่จะมีแต่คนนิยมชมชอบ5ดาวเรืองดาวเรืองผู้สวมใส่ก็จะรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วก็6เปลือกอร่างผู้อร่างผู้สวมใส่ผ้าไหมก็จะสวยเด่นอร่างตลอดงานนะคะแล้วก็7ครั่ง8แก่นขนุนแก่น9สำคัญที่สุดคือโคลนใต้ก่อบัว อันนี้เป็นขั้นตอนการมัดหมี่นอกจากเราเอาไม้ขาวมาฟอกเสร็จแล้วเราก็มาขึ้นลำและแต่ละลำแต่ละลายนั้นมันอยู่กับว่าใช้ลำประมาณเท่าไหร่ เอาไว้ให้เป็นสีแดงตามที่ผ้าแต่ละลายให้ดูนะคะเพราะว่ามัดครั้งเสร็จแล้วก็ไปหมักโคลนโคลนสามารถเปลี่ยนสีจากสีเขียวสีเหลืองไปเป็นสีเขียวจากสีน้ำแดงก็จะไปเป็นสีน้ำตาลจากสีชมพูอ่อนๆก็จะไปเป็นสีม่วงนั่นคือแร่ของโคลนใต้ก่อบัวแล้วก็ไม้เก้าชนิดถ้า เราย้อมสีเคมีไปหมักโคลนปุ๊บมันจะไม่มีการเปลี่ยนสีอะไรทั้งสิ้นเลยแต่ถ้าทุกอย่างมันขึ้นด้วยเปลือกไม้ แล้วก็มันจะพอลงโคลนปุ๊บมันจะเปลี่ยนสีตามอัตโนมัติของธรรมชาติเลย นี่จะเป็นผ้าไหมที่จุดเด่นที่แตกต่างกว่าที่อื่น 1. ผ้าของเราจะมีความหนาหนาแต่นุ่มเบา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือลวดลายที่แตกต่างกว่าคนอื่นค่ะเพราะเราส่วนมากเราจะเอาลวดลายตามธรรมชาติแล้วก็ลายดึงจากธรรมชาตินั่นคือพวกดอกไม้พวกดอกบัวเราก็เอาโคนดอกบัวพวกดอกดาวเรือง ดอกกุหลาบหรือดอกรักเงี้ยเราก็เอาจินตนาการจากธรรมชาติมาผูกเป็นลายเป็นผ้าที่สวยงามซึ่งเราสร้างจุดเด่นคือความแตกต่างจากของเขาอยู่แล้วที่สำคัญที่สัมผัสผ้าของเราจะไปยืนอยู่ตรงไหนทุกคนจะรู้จักเลยแบบนี่เป็นผ้าของแม่สมใจ
ทางการตลาด ส่วนมากเราก็จะขายใน เฟซบุ๊กมั่งแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ออกไปบ่อยก็คือหน่วยงานจัดอย่างกรมการพาณิชย์หรือพช.อำเภอ หรืออุตสาหกรรม และกรมการสิ่งทอ ซึ่งเราได้รับโอกาสนั้นจากหน่วยงานหลายหลายหลายหน่วยติดตามในเพจก็สมใจผ้าไหมสีธรรมชาติสุรินทร์นะคะ แล้วก็ในไลน์ก็สมใจจำปาทองนะคะนี่แล้วก็ช่องทางการติดต่ออีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเบอร์โทรก็จะเป็น 086 257 2175 ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะพาไปดูโคลนที่ใช้ย้อมผ้าไหมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยกันนะ ไปเรีย ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ตักโคลนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ
อันนี้คือโคลนที่เราย้อมไหมมันจะมี แร่ของบัวแล้วก็รากของบัวทำให้เส้นไหมคงทนเงางามไม่ตกสี อันนี้ของแท้100%เลยนะคะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศ การเอาโคลนไปทำผ้าไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ กว่าจะได้ผ้าไหมมานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จังหวัดสุรินทร์เรานะคะ ก็มีผ้าไหมสวยๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน EP ต่อไปพวกเราจะพาไปชมอะไรกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พาณิชย์เซราะสะเร็นมาแล้วค่ะ